สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกงหน่อไม้เด้อจ้า สิแกงใส่หน่อไม้ฝรั่งพร้อมเด้อ เห็นมันแซ่บดี มันอยากกินแกงอีหลอกแหมจ้า มันบ่มีดอกก็เลยใส่ ใส่หน่อไม้ฝรั่งแทนก็แล้วกันเนาะ ไปเบิ่งวิธีเลยจ้า แล้วตัดหน่อไม้เป็นท่อนจ้ะ ใส่เบิดเลยล่ะ วิธีต้มหน่อไม้ให้จืดเร็วก็คือ ใส่เกลือจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาล จืดเร็ว นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งของเรานะคะ ต่อไปจะตำพริกรอค่ะ เคล็ดลับ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ให้มันเสร็จเร็วนะคะ ตำข้าวเบือค่ะ ตำยานางค่ะ เทน้ำใส่แล้วก็ตองเอาแต่น้ำมันเด้อค่ะ เนี่ยใส่บักพริกจ้ะ พริกที่ตำไว้ น้ำปลาแดก หน่อไม้ฝรั่งก็สิใส่ไปเลยนะจ๊ะ บัดนี้ก็ท่าให้เดือด ผงชูรสจั่งใส่นำก้น ใส่น้ำปลาก่อน ปาดพี่น้องจ๋า หอมห่วยห่วยแล้ว หอมปลาแดกห่วยห่วยเลย แต่ว่าสิท่าอีกจักคราวให้หน่อไม้ฝรั่งมันเปื่อยๆแหน่ สิใส่ผงชูรส แล้วก็จะชิมเบิ่ง โอ้ยแซ่บ โอ้ย อิหยังคือแซ่บคักแท้ อืม เดี๋ยวสิใส่ผักเด้บัดนี้ ใส่ผัก ใส่ผักหอมเด้อจ้าบ่มีผักอีตู่มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะ ขนาดบ่มีอีหลอกยังใส่หน่อไม้ฝรั่งเสย ก็แซ่บเสย แล้วล่ะจ้าหอมห่วยๆแซ่บแซ่บซิมเบิ่งแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปว่าสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องกินเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สิตักให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่ามันเป็นตาแซ่บ ปาด เป็นตาแซ่บแท้ ตอนแรกอยากกินแกงอีหลอกเนาะ เบิ่งแต่คลิปหลาย คิดเห็นหน่อไม้ฝรั่งมันคือยำกึบกึบกึบคือกันอยู่ ลองมาแกงเบิ่ง อุ้ยก็แซ่บเสยเด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ บ่ได้ญ้องเจ้าของแซ่บอีหลี เบิ่งสิชิมเบิ่ง อืม สุดยอด ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปอีหลีบัดนี้